เหรียญ20 บาท วาระที่ 9 ปีแห่งเทคโนโลยีสารสนเทศไทย กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วกับเหรียญนิกเกิลนะครับ20 บาทที่ระลึกนะครับวันนี้เป็นเหรียญปีแห่งเทคโนโลยีสารสนเทศไทยนะครับ เป็นเหรียญขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 32 มิลลิเมตร นะครับน้ำหนัก 15 กรัม มีการครบรอบวาระนะครับในปีพุทธศักราช 2538 มีการประกาศออกใช้งานเหรียญวันที่ 21 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2538 เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตเพียง 850,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญชนิดราคาอื่นๆในวาระเดียวกันนั้นนะครับก็จะมีแบบในรูปแบบ เหรียญที่ระลึก 2 บาทนะครับ แบบธรรมดาและแบบ 20 บาทแบบในแบบขัดเงานะครับ เอาล่ะเรามาดูลักษณะลวดลายของเหรียญกันเลยดีกว่า นะครับด้านหน้าของเหรียญกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 นะครับพินพระพักตร์ ไป นะครับไปทางเบื้อง ซ้ายนะครับ ทรงฉลองพระองค์สากลภายในวงขอบเหรียญนะครับด้าน ซ้ายมือจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชด้านขวามือจะมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ อันนี้คือลวดลายด้านหน้าของเหรียญ นะครับเดี๋ยวจะให้ชม กันชัดๆเป็นเหรียญ UNC นะครับไม่ผ่านการใช้งาน นะ ซึ่งมีความงดงามมีความเงางามนะครับในระดับหนึ่ง จะเปิดแฟลชให้ครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญ โอเคเดี๋ยวผมจะพลิกกลับไปให้ชมด้านหลังของเหรียญกันนะครับ ด้านหลังของเหรียญกลางเหรียญมีรูปสัญลักษณ์ปีแห่งเทคโนโลยีสารสนเทศโดยมีรูปโลกอยู่เบื้องหลัง ด้าน ขวานะครับของ ลูกโลกนะครับก็จะมีข้อความ นะครับบอกชนิดราคาเป็น20 บาทนะครับหรือ 20 บาทด้านซ้ายก็จะมีข้อความบอกชนิดราคาเช่นกันคือ 20 บาทไทย นะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านล่างจะมีข้อความว่าประเทศไทยนั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสม เป็นอย่างยิ่งเดี๋ยวจะให้ชมความเงางามของเหรียญ นะครับขอบเหรียญเป็นเฟืองจักรนะครับ ตลอดแนวเลย เดี๋ยวจะให้ชม ครับเมื่อ เปิดแฟลชให้ชมความงดงาม ของเหรียญอันนี้คือด้านหลังของเหรียญ20 บาทนิกเกิล วาระที่ 9 นั่นเอง